สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับทาง CARRYBOY เองนะก็จะมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของ
ระบบ Smart System นะครับอ่าที่
ตัวใหม่ล่าสุดของปี
ใช่
สองพันยี่สิบสี่ เลย
ใช่
นะฮะ
ก็เป็นระบบที่ทาง CARRYBOY เราพัฒนาขึ้นนะครับเพื่ออำนวยความสะดวก
ครับ ครับ
ในส่วนของตัวรถมอเตอร์โฮมรุ่นใหม่ของของเราตัวนี้นะครับเป็นเป็นระบบที่เราพัฒนาขึ้นมาใหม่
ใช่ อืม
เสริมเข้าไป
ครับ
จากระบบเดิมที่เรามีอยู่แล้ว
แนะนำกันก่อน คนนี้นะ เห็นน่ารักน่ารักสวยๆนะ ก็เป็นพี่ตี้ของเราเองนะครับ แนะนำสินค้าของ CARRYBOY นะวันนี้ก็พาน้องมานั่งน่ารักน่ารักให้เราชมกันแต่อย่าหวังว่าเขาจะพูดนะ
อ่าฮะ ครับ เนี่ยเขาพูดไม่ได้เขาใบ้
<laughs> เขาพูดไม่ได้ เขาเป็นต้นไม้
<laughs>
<laughs> ตัว smart ตัวนี้ผมได้ข่าวว่า CARRYBOY เป็นคนเขียนแอปพลิเคชันเอง
ใช่ครับถูกต้องครับเราก็ได้เขียนแอปพลิเคชันตรงนี้เองเพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องของในส่วนของตัวรถมอเตอร์โฮมคันนี้นะครับ
อืม
ซึ่งสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเช่นเรื่องการเปิดแอร์นะครับเรานั่งอยู่ข้างๆรถอย่างเงี้ยเราสั่งเปิดแอร์จากแท็บเล็ตเครื่องนี้เครื่องที่น้องถืออยู่ได้เลยนะครับเปิดแอร์เช็คน้ำนะครับเช็คปริมาณน้ำปริมาณไฟเช็คน้ำดีน้ำเสียที่อยู่ภายในรถว่าเหลือเท่าไหร่นะครับเราสามารถสั่งเปิดไฟเปิดแอร์ล่วงหน้าได้เลยนะครับแล้วก็เปิดพวกปลั๊กไฟอะไรต่างๆ
ครับ อืม อืม อืมจริงไหมครับน้องลูกหยี
เนี่ยตอบได้แค่เนี้ย <laughs> เก้าอี้ของเราอย่างที่ทราบกันดีอยู่ว่าเก้าอี้ตัวหลังของ
ครับ
CARRYBOY เนี่ย
อืม
เป็นการปรับด้วยระบบไฟฟ้าเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการปรับที่นอนตรงนี้เราสามารถใช้ตัว Smart System ตัวนี้นะครับปรับเบาะยืดเป็นที่นอนได้เลยอ่า
อันนี้ก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมไฟเราไม่กระจายเหมือนแต่รุ่นก่อนแล้ว
ใช่
เรากลับมาใช้ในตู้ไฟตู้เดียวเลย เพราะว่าเรามี
อ่า
smart ควบคุม
ใช่ครับ
เออ
เปิดไฟหรืออะไรต่างๆเนี่ยอุปกรณ์พวกนี้แล้วก็เช็คปริมาณไฟที่เราใช้อยู่ว่าไฟขนาดนี้เราใช้ไฟเนี่ยไปเท่าไหร่
อืม ครับ
อ่าใช้กับอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็เราสามารถที่จะเปิดแอร์สั่งควบคุมเรื่องความเย็นอะไรต่างๆพวกนี้ได้เข้าไปถึงในรถเนี่ยเย็นเลยเย็นก่อนได้เลยอ่า
ไหนทำท่าดิทำยังไง <laughs> เออ
<laughs> เหมือนไอ้ไอ้นี่มากกว่าแปะยิ้ม
<laughs> อย่าไปหยอกหยอก
เอ อสมมุติว่าเราไปนั่งทานข้าวแล้วก็เราชาร์จแบตเตอรี่รถไว้นะครับเราก็สามารถรู้ว่าตอนนี้แบตเตอรี่ปริมาณแบตเตอรี่ของรถของเราเนี่ยมันเข้ามากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เพิ่มความสะดวก
อยู่ที่เท่าไหร่อ่าเพิ่มความสะดวกว่า
เราจะได้ไม่ต้องกังวล
เราไม่ต้องมาเดินเดินดูว่าเอ้ยที่ตัวแผงวงจรไฟข้างข้างในว่าแบตเต็มหรือยังอ่าปริมาณแบตเข้าไปเท่าไหร่แล้วเราสามารถที่จะดู จากตรงนี้ได้นะครับ
คือตอนนี้เท่าที่ผมท่องในของ Facebook นะฮะขับเยอะมากในประเทศเรามีเป็นร้อยๆจุดเลยนะที่เราสามารถไปถึงได้
ครับ ใช่ ใช่ ถูกต้อง
ล่าสุดผมเห็นเอารถลงเรือไปที่เกาะมาแล้ว
อือฮึ
นะฮะแล้วรถ Carryboy ของเราเองเนี่ยก็สามารถลุยทรายได้ด้วย
ใช่
จอดบนทรายได้
ครับ นี่แหละคือความสามารถของรถ Carryboy Motorhome ที่เรา
อืม
อ่า มีแล้วก็ตอบสนองให้กับลูกค้า
ครับ คือผมอ่าผม
พัฒนา อย่างเรื่อยๆอ่า
ใช่ผมพยายามจะสื่ออย่างนี้เรื่องของระบบไฟฟ้าของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะจะเสถียรจริง
ครับ อือฮึ
นะฮะ
ครับ
เรามีการควบคุมตรงนี้เรารู้แล้วว่าปริมาณไฟเราจะใช้เท่าไหร่
ครับ
พอเราไปจุดที่ไม่มีไฟเนี่ยสบายใจ
ครับ
คือพลังงานเราใช้ได้ต่อเนื่องแล้วเราสามารถใช้ตรงนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นไปจุดตรงนั้นไม่จำเป็นต้องมีปลั๊กก็ได้
อะฮะ
ในระยะสั้นๆ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ อ่า เป็นการพัฒนาที่ ที่ ที่ต่อเนื่องขึ้นมา
ตัวแอปเองเนี่ยตอนนี้เท่าที่ผมดูนะข้อมูลเขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานนะครับเราจะสามารถมี list เช็คได้ว่าระบบไฟมีอะไรบ้างนะฮะและทางด้านขวาจะเป็นเรื่องของการควบคุมทั้งหมดเลย
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
นะฮะ center light
ครับ
ไฟห้องน้ำนะฮะ
อ่าไฟประตูทางเข้าอ่าใช่ครับ
ไฟทางเข้าเก้าอี้ ตรงนี้มีมีครบเลยนะมีครบเลยนะนอกจากทำงานผ่านแท็บเล็ตที่เราให้แล้วนะครับตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็สามารถโหลดลงมือถือได้นะครับ
คือมันสั่งงานได้ผ่านสมาร์ตโฟน ซึ่งมันง่ายแล้วก็สะดวกมาก อย่างเช่น หนูร้อนอย่างเงี้ย หนูก็สามารถเปิดแอร์ได้เลย
อ่า
รอก่อนขึ้นรถอะไรทำนองเนี้ยค่ะ อย่างเช่น อะ หนูลืมปิดไฟ หนูก็สามารถสั่งงานผ่านสมาร์ตโฟน ซึ่งมันง่ายมาก แล้วก็สะดวกต่อการใช้งานสำหรับหนูมาก
อืม
ใช่
ในเมื่อมันเป็นแอปนะครับพอมันเป็นแอปปั๊บเนี่ยมันสามารถทำให้ระบบเนี้ยมันสามารถออนไลน์ได้
ครับ
อย่างลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
รถจอดอยู่ที่บ้าน ในระบบเนี่ยเรามีการติดตั้งเราเตอร์ให้นะครับ
ครับ
ลูกค้าก็สามารถซื้อเน็ตเป็นรายเดือนหรือรายปี มันก็จะทำให้ระบบนี้สามารถตรวจเช็คนะครับระบบไฟของรถที่บ้านสามารถเช็คสถานะของรถที่เราจอดอยู่ที่บ้าน
ครับ
ในเมื่อเราอยู่ต่างจังหวัดอะไรพวกนี้ได้เลยว่าโอเครถตอนนี้ถ้าเรากลับบ้านวันนี้สถานะรถเราพร้อมใช้งานหรือยัง
อืม
อ่านะครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวมาดูคอมเมนต์กันบ้างนะครับในคอมเมนต์เนี่ยเขาถามอะไรกันบ้างนะฮะอย่างรถ Carryboy ตัวเก่านะครับที่ใช้ไฟระบบ สิบสอง โวลต์เนี่ยสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ได้หรือเปล่าครับ
ถ้าลูกค้าท่านใดที่ใช้ระบบไฟ
ครับ
สิบสอง โวลต์ก็สามารถที่จะนำรถเข้ามาติดตั้งได้เลยครับ
อืม
โดยใช้ระยะเวลาสักประมาณสามวันนะครับในการติดตั้ง เพราะว่าเราต้องวางระบบแล้วก็ต้องต้องเซตพวกอุปกรณ์จ้ำสายจุดต่างๆเข้าไปใหม่
อืม อ๋อครับ
มันก็จะไม่เหมือนกับรถที่ลูกค้าที่เรากำลังประกอบ
ก็คือสามารถติดตั้งได้นะครับ
อ่าครับผม
เดี๋ยวมาดูคอมเมนต์ที่สองนะครับ
ครับ
คอมเมนต์ที่สองเนี่ยเขาถามว่าแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดลงมาแล้วสามารถใช้กับรถบ้านเดิมเลยได้ไหมครับ
ถ้าเกิดมีการติดตั้งแล้ว ในระบบจำสายเรียบร้อยแล้วก็คือการเหมือนก็คือเท่ากับว่าก็คือการติดตั้งนั่นแหละ
อืม ก็คือหัวข้อเมื่อกี้
อ่าการติดตั้งใช่หัวข้อเดียวกันเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการติดตั้งระบบแล้วก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาใช้ได้เลยกับรถคันนี้ได้เลยครับ
ครับ อืม ครับผม เรื่องค่าใช้จ่ายถ้าเกิดติดตั้งแล้วจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับตามราคาที่เราลงไปในเว็บไซต์อัปเดตราคา
ครับ อืม
ล่าสุดของรถบ้านเรานะครับเราปรับขึ้นเพื่อรองรับของราคาในส่วนนี้เพิ่มเติมในระบบแอปพลิเคชันตัวนี้ครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็สามารถแวะเข้ามาดูรถของเราได้นะครับที่โรงงาน Carryboy เราที่ลาดกระบังนะครับหรือติดต่อทางฝ่ายขายนะครับคุณแม็กคุณเกตแล้วก็ผมเองนะครับ
ครับ อือฮึ
ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า สอง แปด ห้า แปด ห้า
ครับ
นะครับแล้วก็ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ เจ็ด ห้า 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 หรือเว็บไซต์ แครี่บอย มอเตอร์โฮม ดอท คอม นะครับลูกค้าสามารถเข้าไปกรอกรายละเอียดตรงนั้นเราก็สามารถจะรู้ราคาได้เลยว่ารถที่ที่เราจะซื้อคันนี้ราคาเบ็ดเสร็จแล้วอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ
นะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากคุณพงศ์ขอบคุณมากครับน้องลูกหยี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่
ได้เลยครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณมากคุณพงศ์วันนี้นะโอ๊ตก็ขอตัวไปก่อนนะ
ครับ
ข้อมูลอีกมากมายนะครับ ติดตามไว้นะครับ ในช่องไม่ว่าจะเป็น TikTok เองนะครับ อ่า Facebook เองนะฮะ หรือว่าจะเป็น YouTube เอง
ครับ
เราจะมีข้อมูลดีๆ มาให้เรื่อยๆอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
โอเคงั้นพี่ขอตัวก่อน
พี่ก้องพี่ก้องพี่ก้อง
เดี๋ยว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 เอาอีกแล้วทุกคน
อะไร
ทิ้งเซลแม็กอีกแล้ว
ไปแล้วพี่เดี๋ยว
ไปก่อน
อ้าว
ผมไปคนเดียว
จัดการเอง
แล้วผมล่ะเดี๋ยวอยู่ไปสักคนหนึ่งก็ได้อยู่เป็นเพื่อนก่อนเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมเก็บตกให้ดีกว่าว่าอะไรที่ลูกค้ายังไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวเซลแม็กจัดการให้นะครับมานั่งฟังกันเลยมาเร็ว